สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า กำลังงั้นเอาคุณแม่ไปหาหมอปีกมา คุณแม่อัน ถ้าจะกระเพาะปัสสาวะอักเสบเจ้าแกบอกว่าเหี่ยวคุณคุณ คุณหมอบอกให้ไปโรงพยาบาลใหญ่นางก็ไปเดี๋ยวต้องรอดูอาการหนังกำเจ้าวันนี้เอาหลังงั้น น่าจะเป็นหลังเจ๊ซอเจ้าหลังไม้ สองต้องตาสองเซนเกิงครับ สองเซน หมูสองเซนแตกก่อนนะเจ้าเหมือนกันหนึ่งจุดห้าเลยเจ้าโอเคเจ้า หลังแปดศอกมาพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อนผมจะแปดศอก มันอูดยามแปดศอกแล้วมันก็เหมือนใจแปดศอกเจ้าโอเคเจ้ามาพอกำแรกเจ้าว่าจะได้นักกะเจ้า ปลาขาวเจ้า โอ้ตกน้ำ เอาลงมาลงมา โอ้ยตกน้ำได้จนได้เจ้า โอ้ ปลาที่ข้างนอกเจ้า ปลาตะเพียนเจ้า ปลาตะเพียนกับปลาขาวปกเจ้า กำลังมาค่ะสลิน ได้ยัน โอ้ยตีท่านตัวลืมพอเจ้า ได้สี่ห้าตัวค่ะสลิน ปลานิลเจ้ากับปลาตะเพียนน้อย ปลานิลสามตัว ปลาตะเพียนหนึ่งตัวหัวปูดไปแล้วเจ้า ติดจำ <laughs> สุบ้าเจ้า ปลาตะเพียนเจ้าปลาสไต ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสลาดเจ้า ปลานิ้นปลาสไตปลาแว่นเจ้า ปลาก็บะล่อง
น้อยเดียว
ขีดถึงก็
อืม
ปลานิลสามตั๋วเจ้า ปลานิลกับปลาแว่นเจ้า บ่มีเป๋นหมู่เป๋นโพ่เป๋นผ้ากั๋นแล้วเจ้า <laughs> โอ้ย ป๋าจ้างยำแล้วก็ลูกปลานิลเจ้า แล้วป๋าตะเพียน <laughs> มันเมินเนี่ยจะมาเข้าเหตุหมู่หนึ่งเจ้า ปลานิลปลาตะเพียนปลาแว่นเจ้า
เข้ามาแล้วมันนานฟื้นเลยกินยาก็ยังหายเจ้ะ ก่อนนั้นมีลำเหลืองงูดีตุ้น
ปลานิลกับปลาตะเพียนกับปลาแว่นเจ้า มีกับปลาอย่างเงี้ยเจ้า ปลาอื่นนี่ถ้าจะแบบมีแล้วเจ้า <laughs> ปลาบะล่องเลยเจ้า ปลาแว่นเจ้า ปลาแว่นกับปลาตะเพียนเจ้า ปลาอื่นไม่ไหนหมดเจ้า <laughs> บ่มีป่าเลยเจ้าวันนี้ ปลาขาวปกกับปลานิลเจ้าแล้วก็ปลาแว่น มาออกเจ้า เอาออกกันเจ้า ปลาตะเพียนเจ้า ช่วงเนี้ยปลาตะเพียนนักลูกปลาตะเพียน นั่น ใครตายเจ้า แล้วก็มันจะอดตายเห็นเจ้า <laughs> เหงือกปุ๊ดหัวปุ๊ดมาแล้วก็เจ้า ปลานิลกับปลาสร้อยข้างลายเจ้า ปลานิลกับปลาแหวนเจ้า ปลานิลเจ้า ปลานิลก็ลูกมัน <laughs> มันมาแต่ลูกมันเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลานิลหลวงเจ้า โอ้ยโอ้ยเอาเอา จะปลาสต๊อกนักพืชแล้ววะผมพูดจามจะปุ๊ดก่อนนะเจ้า มันถ้าจะอยู่แจงไว้นะเจ้า มันมานเจ้า นี่เจ้าได้ปลานิลหลวงเจ้า อลิสมาตัวหาเจ้าปลาเจ้า
ป่าน้อยป่านิด ป่าน้อยป่านิดจน
<laughs> อลิสมาหาเจ้าปลาอลิสแก่เจ้ายกแล้วบ่ได้เลยเนี่ยหากอ
แก แกแขนนะ โหยร้อง
อลิสเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เอาข้าวต้มขนม
<laughs> เอาข้าวต้มวัดมาฮื้อกะ
วันนี้ วันนี้วันสิบสองเปงเจ้าเอาข้าวต้มมาให้เจ้าป้าเจ้ากว่าเจ้าป้ามันได้กินข้าว
<laughs> มาตาน มาตานตีหัวขัวเจ้า <laughs> โอเคเจ้า
ฮะ ต้นอะไรอ่ะ
ดาว ดาว
ก็มั่มขามจับนี่มันได้เลยเนี่ย
จับนี่งามอย่าลองตอกมันมีสองตอกแบบ
แม่นสองต้องแล้วพึกไง
อันดูพันป่าแม่ป่าเนาะ
อลิสอย่ามาโลกสวยที่กินนี่งบเอางบเอา ที่อย่างนี้นี่มาทำเป็นโลกสวย
เมื่อเขาได้ไปรับจ้างอยู่ก็ลกหญ้าในสวนบ้านจ้ะ ไปกระเทยเท่า
มีพิษ ก็ลักก็มีปูมีสา
นี่เหรอ ป่าสลากนางฟ้าเอ้ยวันนี้นางฟ้ามาดู ก็ได้ป่าสลากนางฟ้าเลยนะเจ้าเจ้าป้า
ตัวไหน
งามเหมือนคนมาพอเลยอ่ะ
อย่า อูนะอายกับเจ้า
ยกค่ะอุ้ยป่าปุ้งโอ้ย ดึกดึกแล้วเจ้า ป่าแว่นดึกดึกเจ้า
ป่าแล้วจ้ะ
ป้าเอาป่าตั้งไหนก่อนก้า
หั่นพุดแต่แล้วนะ พุดแต่ไหนหนึ่งปันนิดเนี่ย
ป่าขำเอาไว้หันก่อนเอาป่าไหนก่อนหันแล้วหัวตาแสงเป็นอย่างนั้น
อ่ะก็
โอ้ โอ้ย เจ้าป้านี่ถึงอันนี้แต่หนา ชอบเอาไม้มาหาลิส ขึ้นแล้ว นั่น
ปลาสไต โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นั่น
ปลาสไตปลาตะเพียนเจ้า ตาก็มามีเจ้าฝนก็จะตกแล้วเจ้าอลิดแก่นอลิดตัวเจ้า
กินต่างตกแนม
อลิดนี่อันโหดนะเจ้ามันชื่อสายหวานเหมือนเจ้าป้า
ค่ะ
โอเคเจ้าตอนนี้ก็เกือบ บ่ายสองโมงป่ายแล้วเจ้าฝนเริ่มมาแล้วเจ้าเดี๋ยวเจ้าป้าจะให้พอฝนตังงั้น เจ้า
พอกับฝนก็นั่น
นี่เจ้าฝน อลิสจะมาเดินหนี
พ่อกับฝนกับปอจ้า
<laughs> แม่มารเจ้าอลิสเป็นแม่มารเจ้าท้องได้คนท้องท้องได้สิบเดือนนะคะ
เราได้แต่กะ
<laughs> แต่โอเคเจ้าเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้สักกอเดี๋ยวฮืออลิสเอาไปทอดเจ้าแบ่งให้หน้าอลิสตัว โอเคเจ้า
ในบอกว่าอย่างก็
อย่าง
ในบอกว่าเราตกมานี่นะเราเราเป็นเส้นป่า
<laughs> ฝนมาแล้วเจ้าไปแล้วเจ้า
เป็นเส้น
โอเคเจ้า มาถึงตีแล้วเจ้าอลิส ใส่ป่าเอาไปกินเจ้าเฮืออลิสใส่ป่าไปกิน
เต็มที่เลยค่ะ เอากับปลานิลนะป้า
<laughs> เออเรียกเอาไปใส่ไป
ตัวนี้ได้อ่ะ
ตัวใหญ่มันได้ เดี๋ยวจะเอาหนามขวางใส่หน้าละหนามปลานิลเจ้า
ปลานิลเออปลานิลอันนี้ตัว
เอาปลานิลไปตัวมะไห้มะไห้นั่นนะเอาไปเลย
ปลานิลปักหญิง
อืมบอบบางเจ้า ขอป่าตกได้จริง
อลิสอลิส
ๆอลิส
อู้จือแตกอะ
เดี๋ยวชาวบ้านจะหู้เจ้า
หันอลิสก็
อลิสตัวบอบบางขนาดเลยเจ้า
เอวชมพุดอันนี้ เอาไปป๊อกินนะ
อันวันนี้ไม่ได้ปัดแก้มส้มเจ้า
เอาไปเพื่อประจายข้างบ้านได้ก่อ
ได้เลยเอาไปเลย
บะหมี่ประจายค่ะ
<laughs>
ป้าเอาสักกิโลก็พอแล้ว
เอาเลย
ป่านี้น้อยเอาไอ้ขวัญไปทอดนี่ เขาถ่าขนาดละ ลูกปลาเสด็จ ไปลูกอ้อยใครมาก็อยู่กับแม่กะ ฮักแม่อี ถ้าได้ปลานิ้นตัวหลวงเนี่ย ปออย่าลองอันนี้เอาให้กินปอ
โอเคเจ้า อลิสเอาไปประมาณสัก กิโลถึงถึงผมถึงกิโล
ถึง เอาไว้ให้ปัจจัยเจ้า
<laughs> ความสวยเนาะ
เป็นห่วง เป็นห่วงปัจจัยก่อน
<laughs> โอเคเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า
ขอบคุณเจ้าป้าค่ะ
เจ้า
สวัสดีทุกคนเจ้าบ๊ายบาย
แล้วป้ากับคลิปหน้าจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย